สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างศูนย์พิธีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ก็เคย ทำคลิปมาแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำเอาอีกแบบหนึ่งนำมาจะได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดทว่าน พิมพ์เตารีดหลังลายมือเล็กนะครับนำมาได้ดูได้ชม ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเสียงขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ สังเกตที่บริเวณตาทั้งสองข้างก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาด้านล่างนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นลักษณะของร่องแก้มทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนารายละเอียดของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนารายละเอียดของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งมนูนมิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ลักษณะมิติ ที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติมีลักษณะเป็นสันนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นมิติความหนาของสังกตินานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ความคมชัดของ ร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนานูนชัดเจน ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนูนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าขวาชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหนานูนฮะ ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งบนนูนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนนะฮะ สังเกตลักษณะฐานขององค์พระ ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของกลีบบัวหนานูนชัดเจนนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัด ของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไป ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนแต่ละก็มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไป ดูไปก็ เพลินไปกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับมิติความลึกของพิมพ์พระ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระแล้วก็ รายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาทุกท่านไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระให้ได้มากที่สุดนะฮะ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็ ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณใต้ฐานขององค์พระนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับองค์พระนะครับประกายจาก มวลสารนะฮะ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไป สังเกตลักษณะมิติความหนาของ องค์พระนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมี ความหนาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ การเติมมวลสารแล้วก็น้ำหนักในการกดนะครับ ความคมชัดของ ลายมือที่ด้านหลังของพระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไป ดูไปก็เพลินไปนะครับก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาพระสององค์นะครับนำมาได้ดูชม องค์นี้ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ องค์ที่สองนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไป มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็มีสมาธิดูแล้วก็ เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระนะฮะ พระแต่ละองค์ก็จะมี ความหนาแตกต่างกันไปรายละเอียดความคมชัดของ ลายมือที่ด้านหลังก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ เป็นพระที่จัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อหาทุนในการจัดสร้างศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดปัตตานีนะครับ พระครูธรรมกิจโกศลหรือพระอาจารย์หนองเจ้าวาดวัดสายขาวก็เป็น เจ้าพิธีนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยแล้วก็ เป็นประธานฝ่าย สงฆ์นะฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในสมัยนั้นท่านพระกรสุวรรณรัตน์ก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะ ก็มีการจัดสร้างด้วยกันหลายพิมพ์นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านครับมาดูมาชม อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของ องค์พระนะครับ จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้านะครับแล้วก็ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็เป็น เสน่ห์สำหรับ พระเนื้อว่านนะฮะ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาทุกท่านมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่าน หลังลายมือเล็กนะครับ รุ่นสร้างศูนย์พิชิตปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มี เนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ